สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ฮารุพามาชมตุ๊กตาต่อนะคะ วันนี้เป็นแบรนด์ของดิสนีย์นะคะ พิกัดร้านก็เหมือนเดิมค่ะ เมกะบางนานะคะ อยู่ระหว่างโรงหนังกับฟู้ดคอร์ทนะคะ อยู่ตรงโรงหนังเลยค่ะ ออกจากโรงหนังมาจะเจอเลย อันนี้จะเป็นมิกกี้เมาส์กับมินนี่เมาส์นะคะ พาชมบรรยากาศโดยรอบนะคะ จะแยกกันนะคะ ระหว่างคาแบร์กับดิสนีย์ เพราะว่าเจ้าของร้านน่ารักมาก แต่ว่าบอกว่าแยกส่วนถ่ายได้นะคะ ไอตัวกลมๆเนี้ยขนขนฟูน่ารัก อันนี้ก็เป็นจะเป็นพี่หมีพูนะคะ ที่พวกเรารู้จักกันดีนะคะ จริงๆแล้วตุ๊กตาดิสนีย์เนี่ยจะอยู่กับเรานานมาก แล้วเราก็จะรู้จัก กันเป็นส่วนใหญ่นะคะ ว่าตัวไหนชื่ออะไรบ้าง แต่ว่าบางทีฮารุก็ลืมชื่อนะคะ บางทีฮารุก็ลืมชื่อ อันนี้พาชมบรรยากาศนะคะว่ามีความน่ารักอะไรบ้างในร้านนี้นะคะ แต่ร้านนี้ตุ๊กตาเยอะจริงๆ จะบอกว่าเยอะมาก แล้วก็ราคาไม่ได้แพงมาก สิ่งที่ฮารุชอบมากที่สุดคือนี่ค่ะ เจ้าหมูสีชมพูเนี่ยค่ะ เอ้ย เจ้าหมูใช่ เจ้าหมูค่ะ พิกเลตของเรานะคะ ของฮารุก็มีค่ะ ชอบมากคือพิกเลต ในสำหรับในนี้นะคะ จะจะชอบพิกเลตมาก จะชอบ จะชอบพิกเลตมาก อันนี้จะเป็นมินนี่นะคะ มินนี่เมาส์ก็จะมีโบ แล้วก็มีกระโปรงนะคะ ส่วนมิกกี้เมาส์เขาก็จะเป็นผู้ชายค่ะ มิกกี้เมาส์คืออันนี้อยู่ข้างล่างนะคะ อันนี้คือมินนี่เมาส์นะคะ จะพาผู้ชมบรรยากาศโดยรอบนะคะ เพราะว่าคลิปนี้จะมีเสียงดนตรีเข้า ฮารุก็เลยต้องมาใส่เสียงเองนะคะ เสียงก็อาจจะแหบหน่อยนะคะทุกคนขา พาชมความน่ารักตะมุตะมิของตุ๊กตาก่อนนะคะ ต้องทำคลิปลงนะคะ เพราะว่าไม่ได้ลงคลิปมานานมากนะคะ ก็เลยพามาชมความ อ่า ตุ๊กตากันนิดนึงนะ เปลี่ยนบรรยากาศกันหน่อยนึง อย่างช่องฮารุเนี่ยจะไม่ค่อยมีอะไรที่เป็นสาระเยอะมากสักเท่าไหร่ จะมีความที่ อะไรก็ได้ แต่นี่ทุกคนค่ะจะแนะนำนะคะ ไอ้ตัวเนี้ยค่ะ นุ่มมากทุกคนค่ะ สีขาวๆเนี่ยค่ะ นุ่มจะบอกเลยว่าทุกคนค่ะนุ่มมาก เดี๋ยวฮารุจะต้องกลับไปเอาเนี่ยตัวบนน่ะ ตัวข้างบนนะคะ นุ่มมาก จะไปเอาสีข้างบนนะคะ นุ่ม นุ่มแบบ นุ่มแบบ นุ่มมากๆ นุ่มสุดๆเลย ฮารุชอบตัวบนที่จับอยู่อะ อันนี้นุ่มมาก นุ่มจริงๆ อืม อันโดนัลด์ดักของเรานะคะ เนี่ยค่ะ นุ่ม นุ่มสุดๆ นุ่มมาก นุ่มแบบ นุ่มแบบ อยากจับ อยากกอด แล้วไม่อยากวางเลยอะทุกคน นะคะ ยังไงก็ฮารุก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ ฝากชมคลิปนี้ให้ฮารุด้วยนะคะ ฝากช่อง อย่าลืมช่อง อย่าลืมฮารุ ฮารุจัง ชาแนล นะคะ ยังอยู่กับทุกคนอยู่นะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ ต้องนิดนิดนึงนะคะ อันนี้ก็น่ารักนะคะ อันนี้ก็นุ่ม คือตุ๊กตานุ่มหมดเลยค่ะ ถ้าอันนี้คือต้องบอกก่อนว่าเป็น อ่า ลิขสิทธิ์นะคะ เป็นลิขสิทธิ์ เป็นแบรนด์ลิขสิทธิ์ที่เราต้องขออนุญาตเขาในการถ่าย เจ้าของร้านอนุญาตให้การในการถ่ายนะคือเจ้าของร้านใจดีมาก อันนี้ก็จะเป็นพวกสมุดโน้ตทั้งหลายแหละนะคะ แล้วก็จะมีหลาย ๆ อย่างทุกอย่างที่เด็ก ๆ จะชอบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพี่หมีตัวใหญ่ อันนี้เป็นของอ่าคาแบร์ค่ะ ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะทุกคนค่ะ ฝากคลิปตุ๊กตาร้านตะมุตะมิ ตุ๊กตาความเป็นตะมุตะมิด้วยนะคะ แต่ว่าฮารุจะเป็นคนชอบตุ๊กตาบ๊ายบาย